ครับผมสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดี คุณพ่อทุกท่านทุกคนก็เหมือนเดิมเช่นเคยครับคือเก่า ก็ อาจารย์หลายท่านนะครับเนาะก็ถามเลี้ยงนกพะเนียด นกป่าร้อยนี่ละสายพะเนียดก็บ่รู้ว่าสิมีบ่มีนะครับเนาะน้ำผมก็ แบ่งอยู่ครับ บ่แม่นว่าบ่แบ่งก็ อาจารย์ท่านใดสนใจเลี้ยงนกพะเนียดก็โทรมาถามรถน้ำผมก็มีแบ่งอยู่แต่ว่า เดี๋ยวก็เลย มาหาอาจารย์ใหญ่เฮานี่แหละคุณพ่อกิม นี่ครับคุณพ่อกิมสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคย
ยังบ่พอนกที่สิอันเนี่ย
นก
พอหมู
สายพะเนียดแม่นบ่ นกสายพะเนียดนกสายตีนยังโอ้พอจริงพอจริงพอเล่นได้อยู่มีสองตัว
โอ้ยังอยู่มันฮะ
ยังอยู่ คือว่าพอบ่ค่อยได้เล่น
โอ้
พอติดงานหลาย เอาง่ายๆว่า
คล้ายๆว่า
คล้ายๆว่าสิไปต่อมื้อใดก็เพิ่นก็มาเอิ้นไปเฮ็ดงาน
โอ้
มื้อใดสิไปต่อเพิ่นก็เอิ้นมาไปเฮ็ดงาน วันนี้ก็มื้อใดว่างค่อยได้ไป
กะ
ไม่ว่าคำมัน FC หรือว่าอาจารย์ทุกๆท่านเพิ่นอยากได้ไปต่อกะ ขอแบ่งให้ได้อยู่ นั่นเถอะ
แต่ว่าเอาไปก็ต้องซ้ำเอาไปลากไม้มันปะ
ก็บ่ได้ลาก
เล่นเลย
เล่นเลย มันสิมัดปะเนี่ยว่าท่านพุ่นละ
โอ้
เนาะ แล้วก็นกบ่มีว่าที่ รอจังหวะว่ามึงจะขันบ่ขันนกป่าเจ้าจะขันบ่ขันบ่เลยว่าเนาะ ว่าจะขึ้นก้าวขึ้นต้นก็เว้นละเอาเลย
โอ้ตัวใดตัวเสียงน้อยที่เฮาทายมื้อนั้นติ
ตัวเสียงน้อย แม่น
แล้วอีกตัวหนึงในบัดเนี่ย
อีกตัวหนึงเสียงกลางไปหาใหญ่
เป็นจังไดตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นก็เจ๊งคือกัน
นกเป็นไหนได้ต่อบ่ได้ต่อติหรือจังไดได้ต่อ
ได้ต่ออยู่แต่ว่าโดนๆค่อยออก
โอ้มันหาจังนึงก็อาจสิฟอร์มบ่คือเก่าปานใด
พร้อมก็บ่คือเก่าแต่ว่า
เอาไปลากเอาความหมายว่า
ลากก็บ่เกิน2 มื้อ
นกตัวนั้นน่ะ
บ่เกิน2เที่ย
โอ้ แต่ว่าเอาขึ้นนี่ต้นนี่สองตัวนี่คัน
ต้นแรกนี่ เที่ยแรกนี่อาจจะประมาณ10 นาที20 นาทีอยู่
โอ้
ก็จะขัน
มัน
ตัวนึงน่ะแต่ว่า ถ้าฮอดเที่ยวสองนี่คิดว่าลงต้นก็อาจจะขันเลย
โอ
อาจจะขันฮอดข้ามมือพุ่นละ
้ คล้ายๆว่าโอ้ซ้ำเอากะซ้ำว่าเอาไปเกาไหมเนาะ
ไปเก่าไหม
ไปเกาไหมไปลากไหม
เพราะว่ามันจังอยู่บ้านนี่มันก็เอาใกล้กันบ่ได้มันต้อง
โอ้
เอาออกจากกันแล้วก็เอาผ้าปิดไว้
โจดคู่ทั้งสอง
จุดคู่ทั้งสอง
ใจไปเอามาเบิ่งบัดเนี่ย ครับ พอสิแบ่งได้ว่าซั่นเดี๋ยว ถ้าคุณพ่อไปเอามาเบิ่งครับ มาแล้วครับ ตัวนี้ตัวไหนพะ
ตัวนี้ เสียงกลางท่านไปไงจังน้อย
โอ้ โอ้ โอ้ตัวนี้ตัวเสียงกลาง นี่ครับ
นี่กลางเล็ก
โอ้ตัวนึงกลางขึ้นตัวนึงกลางลง
ไอ้ตัวนี้กลางเล็ก
ใช่
นั่นกลางขึ้น อันนี้เสียงเล็ก กลางเล็กเจ้าคารม
อ๋อ คู่กูคำหนึ่งเนาะตัวเนี้ย
แมน
เป็นคู่กูคำหนึ่ง โอ้บางเทียกับบ่มีบางเทียกับคู่บางเทียกับคู่ติดกุก
นี่ มันหลง
บางเทีย บางเทียกับบ่มี
มันหลงสาว
โอ้ ตอดกันเอา
มันจะติดกัน
ตัวนี้นี่มีตำหนิหยังบ่พอเวลาเหียก
ตัวนี้มีตำหนิ เวลามันนกเขามันไหลไหลแล้วมึงนี่มันออกกุก
โอ้เป็น
มันหลงสาวก็บ่ฮู้
ออกกุกจังไหนเป็นเหียกกุก
มันเหียกกุก
จังหวะเหียกไหล
จังหวะเหียกไหลเนี่ยมันออกกุก
ๆเหียกกุกหลายคำบ่พอ
สองความสามความ
โอ้เหียกกุก
แล้วก็เศร้าไป
แล้วก็ไหลๆแล้วก็ไหลๆอีก
บัดนี้ แล้วก็ไหลต่ออีก
แล้วก็มาติดอีก
บัดเวลานกจังหวะนกดีดดีดหนีดีดเตี้ยนที่มัน้
โอ
ไหลอีกวันนี้ออกกุกนี่ สองสามความแล้วก็เศร้า
โอ้แต่ว่าเวลาคู่ก็เป็นคู่ธรรมดา
ก็เหียกธรรมดา หูธรรมดา
แต่ว่าตัวนี้บางทีก็เป็นคู่กุก
แมน
บางเทียก็บ่กุก
เสียงเล็กเจ้าคารม
ตัวนี้เป็นเสียงน้อยน้อยลงไอเสียงกลางลงกลางลงน้อยเนี่ยครับ
น้อยลง
หรือว่าเสียงน้อยล่ะผู้ลางคนก็เอิ้นบ่คือกันตัวนี้เป็นเสียง นี่กลางขึ้นจักน้อยหรือว่ากลางนี่ล่ะ เอาเบิ่งครับ ราคาเดี๋ยวพอตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ที่เปิดราคาเปิดที่ราคาเปิด15พร้อมส่ง
ตัวนี้15พร้อมส่ง ตัวนี้ได้พอป่ะเนี่ย
ตัวนี้นี่2,000พร้อมส่ง
อ๋อตัวนี้20ตัวนี้20พร้อมส่งครับตัวนี้15พร้อมส่ง โอ้ก็คล้ายๆว่าตัวนี้
ตัวนี้
1,500ตัวนี้1,000เดียวเอา นี่ครับ
เพราะว่าเสียงมันบ่คือกันมันเสียงแบบ ไม่ว่าน้อยไปหากลาง
เสียงมัน นี่ครับ
ผู้คนเพิ่นอาจจะมักนกเสียงกลาง แต่ว่าก็บ่เชิงน้อย ก็บ่ใหญ่แต่ว่า
ตัวนี้ก็เป็นเอา
มันเสียงอยู่ป่ามันเสียงเปิดดีอยู่
อยู่ป่าเสียงดีอยู่เนาะพ่อเนาะตัวเนี้ย
เสียงดีเสียงเปิด เนาะ
นี่ครับคนก็บ่ค่อยมีเวลาครับแล้วก็สิอยาก
บ่มันบ่มีเวลาเด่นไปเลยเดี๋ยวงานแบบเรื่องมือ
ก็ บ่มีเวลาเล่นปานใดว่าซั่นก็แบ่งได้ครับผมนี่ล่ะก็ตัวนี้ละตัวว่าที่แบ่งก็เลย
นี่ครับมี ผู้มีสนใจอยากแบ่ง
ผู้อาจารย์ที่ว่าถามว่าเสียงน้อยคุณพ่อแบ่งบ่ก็เราแบ่งอยู่ครับกันนี่แหละ20ใบแดงพร้อมส่งหรือว่า2ใบเท้านั่นแหละครับ
กันอยู่
ตัวนั้นก็1เท้ากับ5แดง มี2ตัว จุดคู่กันนกบ่ ตำนี้ตัวนั้นก็ คล้ายๆว่าสิเป็นคู่กุกแน่
คือโคกุกคำหนึ่งสองคำ
บางทีบาง มีกุกคู่กุกคำหนึ่งสองคำบางทีก็บ่มี
บางทีก็บ่มี
แต่ว่าตัวนี้
ตัวนี้บัดไหลแท้ๆมันติดกุก
บัดเหียกหลายๆไปบัดเป็นเหียกกุกว่าซั่น
เนี่ยกุกติดกุก
กุกเดียวทั้งสองตัวเลยเนาะพ่อแม่นบ่นกสองตัวเนี่ย
แมนแมน แมนบ่มีปน
เอาครับเป็นนก
ตัวนึงมันอาจจะ ตัวนี้จะเสียงตรงจังน้อย
โอ้
เหมือนเงาเดียนหาน
ตัวนี้เสียงตรงก็ตัวนี้เนาะนั่งว่าก็ โจทย์ครูให้ อาจารย์ได้ฟังน้ำกันนั่นแหละครับพิจารณาเอาครับคันผู้ใดมักเสียงใดเนาะ มักตัวใดเสียงใดก็
ถ้าอาจารย์ทุกท่าน
อาจารย์คุณพ่อก็เบิ่งเอาครับ
อาจารย์ทุกท่าน เพิ่นคือว่าอยากเอาไปเรียนก็ทักมา คุยกัน
นั่งมา ก็เหมือนเดิมครับติดต่อสอบถามได้ด้วยเบอร์ผมคือเก่าอยู่ใต้คลิป โทรมาโหลดครับคันว่าปิดก็คือปิดผมก็ส่งเลยครับวันจันทร์ส่งได้ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับเนาะ มื้อไปเฮ็ดงานมาบ่เนี่ย
ไป
นั่น
หยุดงานน้อยในรอบนี้ให้ว่าจะหนีไปฮอดปีใหม่มันจิบบ่ได้หยุดนี่ดิบุ
โอ้
งานปลูกอ้อยแน่ปลูกมันแน่ ถากหญ้ามันแน่ แล้วแกเพิ่นสิใช้บริการ
แต่ว่าต้องไป
<laughs> ต้องไป
บ่ไปก็บ่ได้ใส่
เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าเพิ่นดิ เพราะว่าเขาเป็นลูกค้าเพิ่น
ขาประจำ
ขาประจำ
คันบ่ไปก็บ่ได้ใส่อีกแล้วเนาะ
ครับบ่ไปก็อยากได้เงินเพิ่น ถ้าสิไปต่อนกทั่วเพิ่น หาลังเกียเพิ่นว่าสิไปต่อหยังนกไว้เฮ็ดซอยข่อยพุ่นน่ะเพราะว่า
โอ้
เลยได้ไป
เอา มีสองตัวนี้เนาะพ่อเนาะที่ว่าสิส่งได้
แม่นที่สองตัวนี่ละ แม่น หมู่นั่นก็มีแต่ไม้
ผมมันไม่โพด
หมู่นั่นก็ไม้แบบกระสูนกทุกตัวละยังอยู่อีก3ตัวที่สูนกที่จุดคูแล้ว3ตัวแต่ว่า
มันไม่
ทำไว้ซื่อๆบ่ทันได้ออกตัว
มันไม่เกินไป
มันไม่เกิน
แบบบ่ทันกล้าส่งเอาง่ายๆซะบ่ทันกล้าส่ง
ว่ามันกาสูงแต่ว่าหมู่นี้คือว่าทดสอบผ่านเบิดทุกตัวแล้วเนาะ สามารถเรียนได้เบิดมือ
สองตัวเนี่ย
สองตัวน่ะ สามารถได้หลายค้อนหลายหลักเนาะ
ก็สว่าตัวนั้นเอาไปลากอีกนิดหน่อยคุณพ่อว่า
ตัวนี้ อยากก็ไปลากจะเทียสองเทีย แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ลากตัวเนี่ย
ตัวนี้เล่นเอาไปเล่นเลย
ตัวนี้มันต่อกับดินหรือว่าต่อกับอุ้มไม้กับขัน นั่นละ
ใส่ต่ำใส่สูงขันเบิดตัว
ขันเบิด เนาะ
โอ้ นี่ครับรายละเอียดก็มีสองตัวซ้ำนี่แหละครับว่าอาจารย์คุณพ่อ FC หลายท่านหลายคนถามมา ว่าหลวงพ่อจิมเหลือบ่ก็เล่าว่าเหลือสองตัวนี่ที่แบ่งได้ว่าซั่น
นี่กับ
เอาครับก็ถือตาถือใจผู้ใดบ่กันนั่นก็โทรมาสอบถามได้ครับ ราคานี่คือพร้อมส่งแล้วครับที่คุณพ่อเปิดไว้คือตัวนี้20ตัวนั้น15พร้อมส่งครับผม ขันมาเอาเองก็ เป็นอีกราคาหนึ่งเนาะครับเนาะ ขันผู้ใดมาเอาเองก็เป็นอีกราคาหนึ่ง แต่ว่าขันผู้ใดโทรมาก่อนปิดก่อนก็คือได้ก่อนแหละครับ เพราะว่านกสองตัวนี้ก็คือ ขันคุณพ่อบ่อยู่
มันบ่ได้จังน้อยก็ว่าสิไปทำงาน
ผมก็ นั่นมา
ต่างจังหวัดอีกมันก็สิบ่ได้เรียนคือเก่า
นี่ครับ
เลยว่าหาผู้ใดเพิ่นอาจารย์นี่ว่า
มีสองตัว
หลายๆท่านเพิ่นอยากได้ติดต่อไปเรียน ที่เพิ่นต้องการนกสายพะเนียด
สองตัวนี้แหละที่แบ่งได้
แม่งไงคือว่า
เก่าเติบแล้วเนาะ
ว่าไงว่ามันเก่า พอมันเก่าเข้าไป
ครับ
มันบ่แม่นว่านกบ่เคยได้นกมันได้นกเบิดทุกตัวแล้วนะ นกมันจับเฉลยมาเบิดทุกตัวแล้วเนาะ
อ่ะครับผมเกิด ประมาณนี้ครับ ครับผมก็ คุณพ่อเอามาร้องหอยต้นไม้ให้เบิ้งนะครับเนาะนี่ ฝนนะครับ ลงค้อนเหียครับ
ลงคอนนี่จะลงคอนเบิด
นั่งมา
สองตัวนี่ นี่จะเมียบ
โอ้นี่ คูกูครับ
นี่จะเมียบกระดิกปีกเบิด
นี่ครับมันเป็นเหียกแล้วก็คูซับใส่กุก เอาฟังเบิ้งครับแนว มันกำลังปล่อยคารมมา ตัวนี้15ใบแดงพร้อมส่งครับผม นะครับนกกำลังขึ้นเลยป่ะนะ
มันเอา ทั้งสองตัวเลยเข้าใกล้กันไม่ได้
นั่นครับตัวหนึ่ง ตัวนั้นเอาไปวางไว้ถึงหลังคาครับแต่ก็ นั่นเสียงเหียกตัวนั้น ย้อนเสียงนิดหน่อยครับต้องขอโทษขออภัยอาจารย์ด้วยครับมันบ่ค่อยชัดแต่ว่าก็เห็นอยู่นั่นเดี๋ยว ย่านเขาไปไกลก็นี่ย่านมันบ่นั่นย่านมันตื่นครับแต่ว่าก็คัน แต่ว่าตัวนี้บ่ตื่นเหรอครับเนี่ย นี่ เอาครับเสียงขันโยนอีกตัวหนึ่ง กล้องกับบ่ชัดดอกย้อนแสง โยนไปแล้วก็เหียกอีกแล้วเนี่ย นี่ครับนี่ นี่ครับ ตัวนี้คือจังหวะ การเหียก อีกตัวหนึ่งเนาะเอาเบิ่งฟังเอาครับ คารมถือใจผู้ใดบ่ตัวนี้20ใบแดงหรือว่า2ใบเท้านั่นแหละครับผมพร้อมส่ง ตัวมือกี้15เนาะครับเนาะตัวมือกี้15ใบแดง พร้อมส่ง มี2ตัวนี่ครับเอาเดี๋ยวปล่อยเบิ่งมันปล่อยคารมก่อนครับ
นี่นกเขาจะว่าดัง เนี่ยนกเขาใหญ่ดัง ดังนกเขาจะว่า มัน ใส่อยู่ มันสีดัง ยาว ยาวที่แบบมาเมื่อไรก็จะได้แต่นกพอกินเนาะ
ครับผมกัน
พอกินราคาถูก <laughs> พอกินขายนกถูก
<laughs> นี่เดียว ว่าไปแล้วเนาะยังว่าพอกินขายนกถือผู้ใดก็อยากได้ต้นนกพอกินมาสั่น
เอาไปแล้วมันก็เรียนได้ต่อได้เก่งอีกต่างหากดี
กะ สมราคาเราไป
สมราคา
กะเกีย
คือว่าผู้ขายกับพ่อขายผู้ซื้อกับพ่อซื้อ
ยังวะ
บ่ขายแพงเกิน
กะ สิให้มันเก่งคือตัวละหมื่นกว่าบาทตัวละหมื่นกับบ่แมนแมนครับเพราะว่านกเขามันก็ราคานี่
มันก็บ่แม่น บ่แม่นเออ เออ
อาจารย์คุณพ่อทุกท่านทุกคนก็ต้องเข้าใจพร้อมว่าเอ้า
เออ
นกคือขันเพราะซ้ำนี่กะมันราคาซ้ำนี่ครับ
เออ เออแม่น
เขาต้องคิดไปพร้อมว่าเอาซื้อมาซ้ำนี่ราคาซ้ำนี่
อืม
เพราะว่าพวกนกต่อเพนียดหลายๆท่านหลายๆอาจารย์เนาะ
เออแม่น
6-7 พันพุ่นเนาะ
แม่น 7,000 8,000
ราคากับปานว่านกดินเนาะเอาหมู่นกต่อเพนียดเก่งๆอ่ะ
อืม 7,000 8,000 เออ ของเฮาก็น่าว่าจริงอย่าว่าย่านแต่บ่นกปลาบ่มีเท่านั้นละ
ก็เก่งในรูปแบบของเขาคือยังว่าละมันก็เก่งเขาเก่งเพิ่นอาจจะบ่คือกัน
เออเออ เออ เออ
ก็ให้อาจารย์ทุกท่านทุกคนไปพิจารณาเอาครับผม นี่ละคารมก็ให้ฟังซ้ำนี่ละเมื่อเนี่ยพอแล้วเพราะว่า ก็ผู้ใดอยากฟังหลายก็นี่ก็ ปิดไปฟังเอง
เออแม่น
ปิดแล้วก็ <laughs> ผมก็ที่ส่งให้
เออ
แล้วก็ไปฟังเอาอยู่บ้านเอา
เออ
ผู้ใดสนใจกันนี่นะครับเบอร์ผมก็เหมือนเดิมใต้คลิปนี้แหละก็อ่ะประมาณนี้ครับผมกับคลิปนี้นะครับเนาะผมก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เลยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิปเกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ทุกท่านทุกคนที่เข้ามานี่ครับพ่อจิมขอลาไปก่อนคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม